คนเดียวเลยเหรอครับ มันต้องกินท่านี้เลยเหรอครับ อุ้ย ตกแล้วนะ ไหนกินอะไร อืม อืม อ้ำ อ้าว วันนี้จะเข้าปากกี่คำคะลูก ดูสิ อ่ะใช้มือใช้มือ ใช้มือ ต้องใส่บนช้อนด้วยใช่ไหม อ้ำได้ยัง อ้ำ